สวัสดีครับ เจอกันที่ช่องคนหลงธรรมนะครับ วันนี้น้องหนุ่มพามาที่วัดราชสัทธาธรรมนะครับ วัดบางชันนั่นเองนะครับ อยู่ที่มินบุรีในกทมนะครับ วันนี้พามากราบนะครับ พ่อปู่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็เทพที่อยู่ภายในวัดนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปกราบเทพอะไรกันบ้างนะครับ ติดตามชมในช่องนะครับ ไปครับ
สวัสดีพี่น้องชาวคนหลงธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเรามาเจอกันที่วัดบางชันนะครับผม หลังจากที่มีพี่ๆนะครับแนะนำในใต้คอมเมนต์นะฮะว่าอยากให้เรามาพามาดูวัดบางชันนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็วันนี้ได้มากันแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็ลองเข้าไปดูกันเลยนะครับ เมื่อมาถึงวัดนะครับ ก็อันดับแรกเลยครับ เราก็ต้องหาธูปเทียนนะฮะแล้วก็พวงมาลัยนะฮะมากราบท้าวเวสสุวรรณนะองค์ที่อยู่ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ วัดบางชันนะฮะหรือวัดราชสัทธาธรรมนะครับ อ่าสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ บนเนื้อที่ สิบสาม ไร่นะฮะแล้วก็บนถนนพระยาสุเรนรามอินทราหนึ่งร้อยเก้า นะครับ แล้วก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างด้วยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ควรที่จะไหว้นะฮะก็คือพระประธานในโบสถ์นะครับ พระประธานในโบสถ์นะครับ เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะฮะแล้วก็มีพระพุทธชินราชจำลองนะอยู่ด้วยกันนะครับ และรอบพระอุโบสถนะฮะก็จะมีรูปปั้นนะฮะ องค์เทพ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับผม แล้วก็ ไอ้ไข่นะฮะ ไอ้ไข่ก็มีนะครับวัดนี้ เมื่อมีไอ้ไข่นะฮะน้าหนุ่มสายมูของเราก็ไม่พลาดนะที่จะมาขอเลขเด็ดนะฮะให้กับพี่น้องชาวคนหลงธรรมนะฮะ ก็คอยดูกันนะครับว่าจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนะครับ น้าหนุ่มขอเลขอีกแล้ว มาดูว่ามีเลขอะไร ไปดูกันเองนะครับ น้าหนุ่มให้โชค ดูกันนะครับ หลังจากที่ได้เลขเด็ดมานะครับก็ เดินหน้านะฮะหยอดตู้เหมือนเดิมนะครับผมทีมงานของเรา หยอดตู้บริจาคทำบุญนะฮะ ก็ใครทำใครได้อย่างที่บอกนะครับผม แล้วก็รอบพระอุโบสถนะก็จะมี รูปปั้นอีกมากมายนะฮะที่เราต้องมา กราบมาสักการะเลยนะครับผมอันนี้คือแนะนำนะฮะ ก่อนที่จะไปท้าวเวสสุวรรณนะฮะองค์ที่มีผู้คนไปมากมายเนี่ย เราต้องมา กราบไหว้พระที่ประจำของวัดเป็นอันดับต้นๆก่อนนะครับ แล้วก็นะฮะ รูปปั้นที่แนะนำเลยนะครับมาวัดนี้นะฮะต้องมากราบ มาท่องนะฮะบทพระคาถามหาจักรพรรดิเลยนะครับผม อ่าขอเวลาสักประมาณสัก ห้าหก นาทีนะฮะลองท่องนะสักห้าจบหรือเก้าจบก็ได้นะครับ สำหรับพระมหาจักรพรรดินะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีรูปปั้นสมัยธราวดีด้วยนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะฮะองค์ต่างๆหน้าตักใหญ่ๆนะฮะ อันนี้จะสอบถามจากชาวบ้านแถวนี้นะครับ ก็คือมีพระพุทธรูปเนี่ยที่เขา เอามาไว้ที่วัดนะฮะแล้วก็ มาให้คนฮะมากราบไหว้บูชาจะได้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ลองดูนะครับผมเพราะว่า ในพระวิหารเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณนะฮะทรงสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะแล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ จำนวนกว่าสามสิบองค์เลยนะฮะก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับผม ว่าสวยตระการตาแค่ไหนนะฮะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะครับ
ฝั่งนู้นมันคืออะไร มีร้านอาหารด้วยนะครับที่นี่นะครับ ปลาดุก ตัวละยี่สิบบาท ขนมปังขนมปังเท่าไหร่ อะไรได้เยอะกว่ากันพี่ อะไรได้เยอะกว่ากันระหว่าง อันนี้ก็ใช้เท่าไหร่ มีนมไหมครับ ไม่นมนมนม ปลาเหรอ
โชว์เฉยๆค่ะ อันนี้โชว์เฉยๆถ้าจะเอาเดี๋ยวเรา
ปลาเลยครับ
อะไรก็หมอก็ชอบ
อ๋อ ปลาไหลปลาตัว ปลาไหล กำลังนะขึ้นเลย ขึ้นเลย เก้าตัวมาปลาไหลเก้าตัว ปลาไหลนะ ที่ทำการเสกปลาไหลก่อน เก้าตัวเท่าไหร่นะ
มันจะได้ไหลลื่นเหรอ
ร้อยแปดสิบค่ะ
เก้าตัวร้อยแปดสิบ อาหารอีกยี่สิบบาทเป็นสองร้อยพอดี
โอ้อาหารได้กำไรห้าบาท
ใช่ไหม เอาอาหารเท่าไหร่
นะอาหารสามห้า
อาหาร อ๋ออาหารทุกอย่างสามห้าหมดเลย
อ่าอาหารยี่สิบบาทยี่สิบ
อ๋อเอาอาหารเอาอาหารเม็ดด้วย
เอาของลูกค้าให้ก่อนนะคะ
ครับ นี่มาปล่อยปลากันนะครับ ปกติปล่อยโคครับ
หมายถึงโค
โคโยตี้
กระบืออะไรฮะ อ๋อ
โคโยตี้ ตอนนี้ยังมีอีกเหรอโคโยตี้เขามีแต่ พี อาร์ นะมีแต่เพื่อนเพื่อนนั่งนั่งดื่ม
แม่ ฉันล่องเรือมาหารักสักคน
แวะมาปล่อยปลาที่วัดบางชันนะครับแล้วก็มากราบพระปู่ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ด้วยนะครับ ก็ปลาไหลที่นี่ก็ไม่ถูกเกินไปแล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับตัวละยี่สิบบาทวันนี้น้ำหนุ่มทุนทรัพย์มีประมาณเก้าตัวครับ ก็ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับแล้วก็อาหารนี่เขาขายอยู่ สามสิบบาทลดให้ก็สองอย่างก็สองร้อยพอดีครับพร้อมกับน้ำด้วยเอาไปกวดนะครับ ก็ทำการปล่อยนะครับก็อธิษฐานนะครับมี ใบอธิษฐานด้วยอันนี้นะครับ ก็ท่องตามนี้นะครับแล้วแต่จิตแล้วแต่ใจเลยครับนะฮะ มีการกรวดน้ำด้วยนะครับก็ ใครที่อยู่แถวมินบุรีก็เชิญนะครับวัดบางชันนะครับ มีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีไอ้ไข่บอกเลยว่าแม่นมากครับไอ้ไข่ที่นี่นะครับ ออกนะฮะออกครับ ไม่รู้จะออกรัฐบาลหรือว่าเป็นหวยลาวหรือว่าเป็นหวยธกสออมสินนะฮะลองดูนะครับ นี่เมื่อกี้มีใครผลักมือหรือเปล่าเนี่ย อ่าแล้วแล้วนมปล่อยเลยแล้วกันอธิษฐานไปในตั้งใจนะฮะไหลลื่นนะครับการงานขอให้มันดีอย่าให้มีอะไรติดขัดนะจ๊ะทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็กรวดน้ำตามนะจ๊ะให้อาหารกิจกรรมนะครับตามวัดต้องมีนะครับที่มีปลานะครับ ตรงนี้น้ำจะดำสักหน่อยนะปลาไปไหนหมดครับมาครับ มาครับ ปล่อยปลาเสร็จก็ต้องให้อาหารด้วยนะครับ
อาหารปลา
อาหารปลาอาหารคนด้วยนะตอนนี้คนเริ่มท้องร้องแล้ว ผมเห็นมีแต่นกฮะตอนนี้นกกำลังโอ้โห ให้อาหารนกด้วยฮะ มีเหยี่ยวด้วยฮะเหยี่ยวตาแดงนะฮะ โอเคครับ มาแล้วจ้า
นิ่งจังนะ สนับสนุนช่องเราได้แล้ววันนี้ เพียงซื้อเสื้อคนหลงธรรม มีทั้งสีขาว สีดำ และและสีส้ม มีหลายไซส์ให้เลือก เนื้อผ้าดี สกรีนสวย เลือกซื้อได้แล้ววันนี้เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อที่ไลน์กรอบทองไทเกอร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง คนหลงธรรมขอบคุณครับ
เหรียญน่ะเปิดบูชา กูตั้งใจทำให้ออกมาจากเปิดบูชายังไงวันวันที่เปิดขายก็เปิดบูชาด้วยก็มาต่อแถวเอาแต่ที่กล่าวไปอย่างนั้นอ่ะจะดูดิว่าใครจะ อ้าวผมก็ช่วย ก็ทำงาน นี่พวกนี้พวกนี้แม่งมีพวกผม เนี่ยผมก็ขายเนี่ยผมก็มาช่วยงาน ช่วยงานพิธีไอ้เหี้ยไม่ได้มาช่วยกันอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย วันหนึ่งไม่ได้เห็นเลยมาแบกพระมาขายกันไม่มาช่วยหยิบช่วยจับอะไร ไม่ได้ช่วยงาน เที่ยววันงานอะไรใครก็มาก็ได้ไอ้เหี้ย แต่ไอ้วันก่อนงานเรามาเลย
และนี่ก็เป็นวิธีเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับ คือวนทางขวานะครับเก้ารอบของกระบองฮะขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้กระเป๋าใบนี้เต็มไปด้วยเบี้ยด้วยอัฐ ขอให้ข้าพเจ้ารวยรวยรวยนะฮะ ก็เป็นวิธีที่ทุกคน ทำกัน เยอะมาก แล้วก็น่าจะทำทุกคนนะฮะ ก็อย่าลืมกันนะครับผมเพื่อนพี่ๆชาวคนหลงธรรมนะฮะ มาแล้วก็อย่าลืมนะฮะ เอากระเป๋ามาวนเก้ารอบนะฮะ ขอพรในสิ่งที่เราอยากได้นะครับ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ถ้าถ้ามาวัดไหนถ้ามีองค์ปู่แล้วถ้าไม่ไหว้ไม่ได้ดูว่ากูต้องไหว้
พระพิฆเนศใช่ไหมครับ
เอายัง
จะมีเลขเปล่า มองดูนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ใกล้หวยออก เอ๊ะเรายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ หรือว่าสัมผัสไม่ได้ มันจะเปลี่ยนเป็นมือขวาแล้วครับ อ่าเปลี่ยน
น่าจะไม่มีเลขนะครับ มีแล้วครับ มีแล้วครับ เลือดนะครับ เสี้ยนมันขึ้น
มองเอาเองนะครับ
<laughs> มองเองนะครับ มีหรือเปล่า
อ่าจุติมโน
เออ
โอลา อะมิกี พระ เห็นจะเป็นตัวอักษร ตอนนี้ฮะเริ่มแล้วฮะ
เริ่มเลยครับ
มือชาแล้วครับ
<laughs> พอเลยครับ
โอ้
เวียนหัวหมดแล้วครับ
ดูในมือครับ
เซียน
พองพองเลยครับ
เซียนแล้วครับ
ลองลองดูฮะ ใครที่อยากมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูฮะ
อ่า
เขาบอกว่าหลังหกโมงเย็นนะครับวัดนี้นะครับคนเยอะนะครับ เพราะว่า
รถมันติดครับ
คน ใช่ขอพรกันไม่ร้อนด้วย
รถมันติดนะฮะ
ไม่เขาบอกว่ามาขอตอนกลางคืนนะดี
อ๋อ
ปลดหนี้ปลดสินนะฮะสำหรับใครที่นะฮะอยากปลดหนี้ก็ มาถึงค่าสามสีนะฮะที่ตรงกระบองท้าวเวสนะครับกลับบ้านไปนะครับ ปลดหนี้นะครับเขาว่ากันนะครับ นี่ยังไม่ได้ลองนะครับ ผมเห็นแล้วครับเลขหนึ่งครับตอนนี้เลขหนึ่งนะครับ ม
บาเลยครับ
มองอีกทีเป็นจอจานแล้วครับ
ยาวแล้วครับพอเถอะ ไม่ได้เลยเลย
เราลุ้นโชคดีกว่า
ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ รับชมคลิปจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนหลงธรรมนะครับ ศีลมากมายไม่ต้องรักษาหมดทุกข้อก็ได้ รักษาใจให้ดี และกายวาจาก็จะดีตามไปเอง แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างจากชีวิต เกิดจากการปล่อยวาง